สบายดี FC ทุกคน สบายดี FC ทุกท่าน เบิ่งพี่น้องเอ้ย ไปจ่ายตลาดมาก็ได้หมากไม้มาให้เมฆ แต่ว่าข้อยแช่น้ำเกลือไว้ 10 นาทีได้แล้ว เมฆเพิ่นมาลอยกินแล้วนี่ ซีมอยู่ตลาดหน่วยหนึง เพราะว่าคือว่าซาซาลิ้น เพิ่น <laughs> ป้าป้าแม่ใส่ถาดให้ป้า ละไปนั่งกินป้า จ่งไว้ให้เอื้อยนำได้ กินเบิดบ่ได้ได้ เด้ ก็ได้หมากม่วงมานำพี่น้อง
โอเค มา
เอานั่งอยู่ละลา ปอกแอปเปิ้ลให้หลานกินหน่อย ผู้ไปนั่งข้างๆนะ ก็สิเฮ็ดเวียก มานั่งนำแน่ นำหลานแน่ ปอกแอปเปิ้ล นั่งอยู่ละลา
จานน้อยๆ เอามาให้แน่ สบายดี โอ้ย โอ้ย
ข้อยสิออกหมากมี่เด้อ
โอ้ย หอมแท้ เออ นั่นแหละแนวอยากนะ
ออกหมากมี่ใส่กระดูก
โอ้
เขาคงว่าอยากไก่ อยากไก่ เขาก็ซื้อไก่มาตัวหนึ่ง
ไก่เนาะ มื้อแลงยังกิน
เขาว่าอยากกินไก่
ซื้อเท่าไรสิออกเงินนำ
งานแล้ว
ซื้อละ 100,000 บอก คนละ 50 ได้เงินเอา
เดี๋ยวพี่น้อง ข้อยไปจ่ายตลาดมาก็
ป้าสิกัด
ข้อยก็ได้แต่ผักดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้ไก่ตัวหนึ่ง นี่เด้ ลูกข้อยมักกินปิ้งมันหลายพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เลยว่า ก็แม่นบ่แม่นว่าซื้อเองแล้วสิบ่อุดหนุนแม่น้อย ก็สิอุดอยู่ดอกพี่น้อง มันน่ะ บางเทื่อข้อยขี้คร้านปิ้ง ข้อยก็สิอุดลาว มันน่ะนี่ 35,000 2 กิโล ก็ได้มะเขือ
เอามานั่งน้ำปลา
เพิ่นมักปิ้งป่นก็เลยซื้อมาไว้ให้เพิ่นน่ะแหละ
มะเขือแซ่บเพิ่น
เออ คนเรามักปิ้งป่น ได้มะเขือแห้ง เขาบ่ซื้อได้มะเขืออันนั้น ซื้อมะเขือแห้งนี่
เผ็ดแห้งก็พอแล้ว
นี่เด้พี่น้อง ถุงละ 10,000 กีบ
เอาได้นี่ ป้าสิไปข้างนอกแล้วได้นี่ได้
แม่นแม่น ถุงละ 10,000 นี่ถ้าได้มะกอกนี่ ข้อยสิมาล้าง ข้อยสิเข้าช่องฟรีซไว้ 20,000 นี่ มะกอก ก็ได้ผักนี่มาผัด เพื่อคุณพี่เขาอยากกินผัก นี่ผักอันนี้ 10,000 มน สามมัด 10,000 อันนี้ 20,000 ได้นี่ อันนี้มัด 10 อันนี้สามมัด 10
เอาลูกหล่าคำแพงคนงามของแม่
หมากกระทันอันนี้ เอ้า
เอาลูกหล่าคำแพงคนงามของแม่
หมากกระทันกินนะ
โอ้ย กินที่สังจมสุด ท่านผู้ชม
อันนี้มีผักกระเดา
เปิดน้ำใส่ถังบ่ เปิดน้ำใส่ถังมันสิล้นเฮือนล้นซานเขา
ข่อยปิดแล้ว
เอาติ
ผักกระเดา หมากอันนั้น หมากกระถิน เอาเมฆมานั่งกินได้ไหม นั่งกินไหมลูก ป้าบอก อ้าว ปอก กินตัวนี้เลยวะ กินเปลือกมัน ลืมล้างก่อนนะ เมื่อนี้ตั้งต่อแต่ซื้อผลไม้เลย ไปนะแม่ไปอยู่ในเกาะหนาวแล้วมาอย่างอันนี้ นี่
จ้าจ้า
เอามีแต่ผลไม้เอากินแม่ ผักกระทันนะเนี่ย เก็บไปไว้ในตู้ ผัก ต้องล้างซะก่อนใส่ตู้ เบิ่งพี่น้อง
มาจับมีดคมแต่แรก
มะกอกก็งามๆแต่หมูน่ะบักใหญ่น่ะ ขอเลยซื้อเอา หมากอะนะ อ่ะพี่น้อง ถึงเวลามาทำแกง อ่อมพี่น้องเลย
สะน้อยสะน้อยแล้วเฮาไปกินข้าวปุ้นเนาะไปกินข้าวปุ้นอยู่สวรรค์เนาะข้าวปุ้นน้ำแก้ว
โตสิแกงอ่อมมันให้กินเพราะว่าสิไปกินกับปุ้นบัดนี้
เอาก็ไปพุ่นก็ไปแวะกินอยู่พุ่นแกงอ่อมแกงแล้วนะ
แกงอ่อมมักมี่ให้กินนี่ ผัดสิไปแล้ว ล้างคนพี่น้องฝุ่น กระดูกเลือดมือนะ มักมี่ต้มมันสุกก่อนได้นะมนเนาะ
อ้าวนางอันนี้ต้มมันเปื่อยพอแล้วบริวารต้องสุกไร
แม่นบอก
ต้องมันเปื่อยจักหน่อยมันนิ่มๆแล้วก็เอายานางใส่กระดูกหมูขั่วซะก่อน
เออ
ขั่วให้มันสุกก่อน แล้วก็มักมี่ที่เฮาต้มสุกแล้วเฮาจะเอาลง อ้อมบ่ใส่ซะ แกงกระดูกหมูนะก่อนให้หม้อมันพดแล้วจังเอาหมักมี่ลงทีหลัง ตำข้าวเบือน่ะแกงเลยบ่ต้องขั่วดอกเอากระดูกหมูนะน้ำยานางข้าวเบือลงไป ขั่วคือแกงให้มันสุกไปเลยกระดูกค่ะนะจะเอาหมักมี่ลงทีหลัง หมักมี่นะต้มมันเปื่อยซะก่อน มันสิไปแกงแบบนั้นเด้อ แข็งแค่แงะแล้วแหละน่ะ
แม่นบ่
แต่เฮ็ดให้เฮากินก็เฮ็ดบ่เป็น
บ่ค่อยได้อ่อมได้หมักมี่นี่ได้อ่อมแต่แนวอื่นได้ โอ้แม่มันมากินข้าวอยู่เฮือนอยู่บ่วะ
อาบน้ำก่อน
เอาบ่ใส่ก็ได้แล้วว่าน้ำยานางเฮ้ย
โอ้ออกกระดูกเขาใส่ยานางได้ โทรมาแล้วเขาบ่หับเราคอยอาบน้ำเด้อพ่อใหญ่เด้อคอยอาบน้ำเด้อ ประมาณ10 นาที
โอ้สิคุยกันตลอด24 ชั่วโมงคุณผู้ชมเจ้านะ
เออคุยกันแหละผัวเมียเด้อสะคือฮอดกันก็คุยกัน
ข้อยสิบ่ได้คุยปานนั้นได้
ฉันอยู่กันได้จน20 ปีบ่เอ้ย
คุยกันอีหลีอโหลเนาะโอ้เนาะ
คุยเวียกคุยงานนะบ่มีเวียกก็บ่คุยแล้ว ถ้าห่างกันก็คือกันคิดฮอดกัน
ไผเอิ้นบ่
นะมีแต่ปู่เอิ้นเบิ่งกันนะ
ซุมกองร้อนกินนี่บ่
บอกว่าแม่มึงอาบน้ำหรือยัง
บ่ซั่นแล้วบ่ทันแกงง่ายสะต้มมักนี่มันสุกซะก่อน
แม่มึงอาบน้ำหรือยังก่อน
มันจะซับหมูไว้ซื่อๆซะ
เออบอกเร็วๆเด้อจะได้ไปได้อนี่ห่วย
มีวิมันไปเสียเลยเนาะ
หาเหรียญสวรรค์ก่อน
อีโอนมันก็สิหอบไปเบิดสามหั่นแหละ
ไปน้ำกันจ้า
บักบอลบักออโต้
อ้าว
เอาไปเพียงบักบอลนะ
รถมันอยู่ไสกูคือบ่เห็นรถมัน
บ่
อ๋อ
มันอยู่เฮือนนะมาอยู่นำกูนี่ก็ได้
แมน บอกมันโลด
เป็นยังต้องบอกมันโลดว่าซั่น สู้กูสิไปนำกันนั่นแหละบอกกันโลด ปัจจุบันมันหิวบ่อยู่นำกู
บางเทื่อมันไปอยู่นะแม่นั่นนะ
จากแล้วมันจะเอาพาไปหาหญ้ามันไปถ่ายคลิปอีก เขาสวรรค์จะพาไปหาหญ้ามันดี เอาไปรถเอาไปรถ ลืมขึ้นไป บางเถื่อมันฮอดหญ้ามัน อยู่เซโนดนเลย มาแม่มากินมันมา แม่ต้มมันนะเพื่อมันสิเปื่อยพอแห้ง กินมันถาม ปิ้ง มัน ลงมาเป่าให้ อ้าว ต้องเอายาแม่มาหลิ้นตายแล้วนะ ไปถึงเอายากินแม่มาหลิ้น อันนี้ แม่เอ้ย อันนี้ นี่ นี่ มาเอานี่ มา มา ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนนะ บักหลาฮ้อน ปิ้งใหม่โพดค่าล้างถ้วยล้างบ่วงพี่น้อง ค้างไปนำมันนี่ เด้อไปเบิ่ง เอาลูกอ่ะ แม่ เอามานี่ ต้มบักมี่ผัดสุกพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้แกง เอาเนี่ย เต็มปากอยู่เนาะ เบิ่งแม่แกะใส่จานอีกอันหนึ่งก่อน ฮ้อน ฮ้อน กินตัวนี้เลย กินตัวมันเย็นอยู่ โอ้ย กินแม่มันนี่ เมฆเอ้ย มาแกะให้นี่มะ โอ้ย